ดีครับคุณผู้ชมครับ ที่หายกันไปนานขออภัยด้วย พอดีติดธุระนู่นนี่ วันนี้ครับเราจะมาทำต่อจาก EP ที่แล้ว วันนี้ผมจะมาทำตัว MK6 ข้อมูลหรืออะไรไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมก็เล่นตามเกมเนี่ยแหละ เพราะว่าไม่ค่อยรู้อะไรด้านนอกมากเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เครื่องเนี่ยจะใช้เป็นเครื่อง V8 Hemi 440 Magnum ครับ แรงม้าเดิมจะอยู่ที่ 304 แรงม้ากับ 530 นิวตันเมตร รอบเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 4,510 กับ 3,230 นะครับ ก็แต่งอะไรเสร็จมาแล้ว ตอนนี้คันนี้ถ้าผมขายผมก็ได้กำไรประมาณ 48,000 เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่า แต่งเต็มทุกอย่างครับ ยางนี้จะใช้เป็นยาง slick ก่อน แล้วก็เป็นยางขนาด 19 นิ้วครับ แต่งสีขาวผุดผ่อง เครื่องมันก็อย่างที่เห็นฮะ มันไม่ตรง มันคือเครื่อง mod เท่านั้นแหละ ไป เดี๋ยวเราไปลองขึ้น dyno กันเลยครับ ว่าเราจะจูน dyno ไปได้ไกลแค่ไหน จะเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วมาเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมแต่งรถมาผมรู้สึกว่าออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยงามเลย แต่สเกิร์ตหน้ามันน่าจะแต่งได้มากกว่านี้แหละ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองดู dyno กันดีกว่า มาฮะ จะเป็นสภาพไหน ไปดูกัน มา เฮ้ย เสียงดุดันมาก เข้า โห ได้อยู่เลยอะ ได้เลยแหละ เสียงดุ โห นิวตันเมตรค่อนข้างที่จะเริ่มสูงมากเลยนะครับ แรงม้าไต่ขึ้นไม่ได้แรงมากนะ แต่ค่อนข้างจะดีอยู่ ปั๊บ โอ้โห ตกปลายว่ะ โห ไม่แย่ครับ บวกมา 100% กับ 95% นะ แรงม้าปัจจุบันตอนนี้หลัง test dyno มาครับ จะเป็นอยู่ที่ 605 กับ 1,033 เพิ่มมาค่อนข้างเยอะครับ 302 กับ 503 <laughs> ไปห่อซะแล้ว เฮ้ย อยู่ดีอยู่ เดี๋ยวเราไปจูนเกียร์กันต่อ แล้วก็เดี๋ยวพอจูนเกียร์เสร็จก็ไปลอง test กันเลย ผมก็ไปนั่งงมมาแล้วครับ หาค่าจูนเกียร์มาว่าเราควรจะจูนเกียร์เท่าไหร่ มันถึงจะไปได้ดี ก็ใช้ตามเมื่อกี้แหละครับ ก็ไปย้อนดูเอานะ ผมอาจจะรีบไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปลงสนามกันเดี๋ยวครับ เป็นสนามแข่ง test ทางตรงก่อน พอทางตรงเสร็จเราก็ค่อยไปลุยสนามทีหลัง สนามมา จะเป็นไงเว้ย เอาหน่อย เอาหน่อย ผมประเมินไว้แค่300อะ ไม่ต้องมี300แน่ๆอะ ดูดิจะเป็นไง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน ผมใช้จอยเล่นครับ ตอนขับรถนะ ส่วนตอนทำอะไรก็ใช้เมาส์คีย์บอร์ดปกติ อุ้ย พุ่งอยู่ โอ้โห โคตรดุอ่ะ โอ้ย ตัดโคตรเพราะ ตึ๊ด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  ได้อยู่นะ ถ้าเป็นเล่น แต่ท้ายแม่งไม่สวยเลย แม่งเรียบไป เรียบแบบ เรียบเลยอ่ะ ดึนดึนดึนจอดให้ตรง โอเค มาครับ การทดสอบครั้งแรกสำหรับการจูนเกียร์นี้ เราจะไปได้ไกลแค่ไหน ทำไมจอดไม่ตรงสักทีล่ะ ฮึ มาถอยตรงนั้นแหละ จังหวะนี้ต้องได้ ไป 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 เอา ผมลืมกด <laughs> โอเค ผมไม่ได้ปล่อยเบรกคลัตช์ <laughs> เฮ้ย เกียร์7 เกียร์8 ผมพยายามจูนมาให้มันไหลปลายนะครับ ตอนนี้9แล้ว อยู่ที่206 208 209 300ว่ะ โอ้ มันหมดก่อนว่ะคุณผู้ชม เราต้องแก้ครับ แม่งหมดปลายว่ะ เราต้องทำยังไงดีอะให้มันปลายมันไหลได้มากกว่านี้ ไม่ให้รอบเครื่องมันหมดก่อน คิด มา ผมไปจูนเกียร์มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองมา test กันอีกหนึ่งรอบ ว่าไหลไปได้ไหม ตีไว้อะได้แน่ๆ ผมการันตีเลย 330 บวกอะ เพราะว่าจูนค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะครับ ปรับตัว final แล้วก็จูนเกียร์9ลงอะไรประมาณนี้ มา จะเป็นยังไงเว้ย ไป เกียร์1ถึงเกียร์4ติดๆ เข้าสวยๆ โอเค รีดีๆครับ เกียร์6 7มาสวยมาก 8 โอเค 9 ไหลยาว เฮ้ย แต่9แม่งดึงหนักว่ะ ปื๊ดปื๊ด300บวก330แน่ๆต้องมา303มาแล้ว34ว่ะ เฮ้ย ถึง35ว่ะ โอ้โห35เป๊ะเลย เฮ้ยน่าอยู่เลย <laughs> โอ้โหสภาพ เฮ้ยดีว่ะแม่งเกินคาด ผมตีไว้ผมทำได้แค่33แล้วเนี่ย โอ้โห แต่เสียงเพราะเสียงเพราะ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันในสนามดูดีกว่าครับผมคิดว่าน่าจะใช้ค่าแต่งนี่แหละเอ้ย ค่าเกียร์นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปวิ่งในสนามกันเลย มาครับท่านผู้ชม เรามาลุยกันในสนามดีกว่า จะเป็นยังไงว่าทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเท่ากับตอนที่วิ่งในสนามทางตรงนะ แต่ผมน่าจะคิดว่ามันน่าจะทรงๆเดียวกับตัว MK5 นะครับ กับแท็กซี่เราอะ เฮ้ยโอเคนะไม่แย่ อุ้ย แต่เลี้ยวแข่งเหมือนกันเปียบเลยแต่ดูรู้สึกแบบง่ายกว่าตัว MK5 โอ้ เฮ้ย แม่ง ก็อยู่ของมันดีๆอย่าไปเสยอีกเว้ย <laughs> โอเคเลยครับต้นมาเร็วดี ตอนนี้เราทำเวลาไป30วิแล้วนะ เบา โค้งอ่ะต้องไหลครับต้องไหลอย่าไปเร่ง ไม่งั้นแม่งเข้ายากโพด นี่สเต็ปเทพ40วิแล้วมันไวยังวะ โอเค เหยียบยาวยาวยาว เหยียบอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไร เบรกยาวดิเบรกยาวดิใครจะไปพ้นนะโค้งเนี้ย โอ้ยแทบจอด ปื๊ด1 นาทีแล้วครับ ยาวยาวยาว เข้าโค้งสวยๆลงดินแม่ง เดี๋ยวเข้าโค้งไม่พ้น ไงเอาอยู่เอาอยู่1 นาที 13 วิแล้วครับ ทางตรงนี่คือแบบแม่งเป็นอะไรที่ตัดเวลาเราไปเยอะมาก โอ๊ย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  มันผิดพลาดทางเทคนิค โอ้โหดูสภาพรถ เราไปต่อได้ครับเราไปต่อได้ เราไปต่อได้เราก็รัดแม่ง <laughs> ทางตรงคือทางที่ไวที่สุด รอบแรกไป1 นาที 40อะมารอบนี้ผมจะตั้งใจแล้วนะ จะตั้งใจแบบไม่ชนแต่สภาพรถไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่ ได้อยู่ครับปาดปึ๊บโอ้โหรถมันไอ้นี่ไปมันกระแทกอะ ถ้าสมมติว่ารถแบบทรงปกติไม่กระแทกหรอก ไป ปึ๊บสวย ตรงยาว เบา โอเค ตรงยาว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  เบาเบาเบาวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเลย จังหวะนี้ซัดให้เต็มข้อล่อให้เต็มแข้งเหยียบให้มิด เบายาวครับโค้งนี้หักศอก พ้นไหมพ้นไหม เฮ้ยยังได้อยู่ครับ ไม่ได้หลุดโค้งเยอะอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็เหยียบอย่างเดียวครับมันทางตรง ให้ไวที่สุด เบาเข้าโค้ง ปึ๊บลงดีนิดนึงได้กำลังดีกำลังดีสวยเลยสวยเลยเหยียบยาว อุ้ยรอบนี้มาสวยมากครับ รอบนี้มาดีเลย จะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะอีกนิดเดียว โอเค โอเคเลยโอเคเลยครับดีเลยโค้งนี้แหละจะเส้นชัยแล้ว เฮ้ยผมว่า27ได้ว่ะ5 6 7อุ้ยพอดี 127.440 ครับ โคตรได้ เฮ้ยทำได้ดีนะสำหรับผมอ่ะ ดูรอบแรกเราดิ1นาที40วิเนี่ย ไป คันนี้เราก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ EP นี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ส่วน EP หน้ายังไงก็เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งช่วงนี้ มีความคิดที่ว่าเดี๋ยวจะทำเกม ใหม่เป็นแนว Simulator ครับจะเป็นผู้บริหารโรงแรม เกมมันชื่อ Sunset ก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละผมซื้อไว้แล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะก่อนจบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ